วัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กะ สั่งเค้กก่อนใหญ่มาก รถซื้อแกงมันจะแรงเป็นยังไง ยังก่อน
อีหยังอ่ะอีหยังอ่ะ
รถซื้อแกงจ้า
ฮะ
แม่สั่งเค้กเหรอเค้กให้ใครเค้กให้แม่หรือเปล่าเนี่ย เบลเลอร์ในกล่องนะเค้กอ่ะ
แกอีหยัง
รอเป่านะเนี่ย birthday นะเนี่ย
ของขวัญของขวัญจากพรฮับ
แม่เนี่ย
ของขวัญจากพรฮับจ้า
ลูกค้า วี ไอ พี
ไม่แบบลูกค้า วี ไอ พี ใช้บริการพรฮับบ่อยมาก
ว้าย
อะไรชิ้นจังมาตัดหน้าเขาเนี่ย
อะไรนี่พรทับนี่
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่พรฮับ
คืออะไร
อ่านว่าไงอ่ะ
เพลิน
เพลินเพลินฮับ
เพลินเหรอ
เบิร์ดว่าเพราะว่าเป็นลูกค้า
เทนเหรอผู้เอ็น
มันอ่านว่าอะไร
พวกมันนี่เดี๋ยว
โอ้ยอ่านให้ฟังแน่ผู้ใดอ่านเป็นน่ะนะ
เพลินฮับ
เปิดการว่าเพื่อนไอ้พรหับ
พรมันต้องมันต้อง พี โอ อาร์ เอ็น
โอ้ถ้าเราไปพรหับพรหับเป็นย่างเดียว
ตอนนี้กังวลเรื่องหน้ามากกว่าหน้าหญิง
ไปไปหอดไปไทยไอ้นี่บอลไปไทยด่านนี้ ว่าจะไปถ่ายด่านนี้ก่อน เดี๋ยวจะยื้อหรอ โอ้ กูหลับรถแล้วคือสูงที่ ยืนตาย
รถขี่ทีเด้อรถได้ รถขี่ทีนั่นเนี่ยสองคนเด้อรถขี่ที
นี่ไม่ไม่แล้ว
อย่างล่ะ
เพื่อนออกได้แล้ว
วัดเอฟเฟกต์หรือเปล่า
อ่า
ละเพราะแต่เปิดผมานกัง
พม่านกัง
เปิดได้จ้า เข้าสุราต่อจ้า
อันที่ควันนี่คือไม่ใช่ไหมถูกปะ
อย่าเด้ออย่าห้าเด้อ
โอ้
น้องเหลือง
ว้าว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 
แท็กซี่
ควัน แม่ว่าแท็กซี่มานะ
ใจไหมคะบอส
สวยมาก
โอ้คนเปิดสมวกโอ้ยขอละว่ามัน
เขาเปิดสโมก
โอ้ยเพิ่นเปิดสโมก
วี ไอ พี มากส่งตรงมาจากแบงคอกเลยนะฮะ
โอ้
แล้วก็มีสโมกเหมือนหมอลำเลย
เหมือนมากเลย มีไฟแสงสีไหม
เออ
มีไฟแสงสีด้วยไหมนี่
มีไฟวิบวับ
โอ้
รถแช่แข็ง
ใช่แข็งแช่ปิ๊บ
รายการเอาไปทำรายการรถรับสาว
โอ้
รายการใหม่ของเรา
แม่นกประเดิมก่อนเพื่อนจบ
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเรา
มาแล้ว รถรับสาวนะครับผม
ณเวลานี้ใช่ไหมณเวลานี้
แต่น่าจะเป็นคันแรกของขอนแก่นหรือเปล่าคะ
คันแรกของขอนแก่น
น่าจะใช่ด้วย
น้องเหลือง เหลืองมีลุย พี่น้อง
นี่คือรถรับสาวนะครับผมวอดว่า
แม่ครับแม่ครับ
รถรับสาว
ใช่ พัฒนาชื่ออยู่ พัฒนาชื่อเลขอยู่
อ๋อจะข้างหน้าใช่ไหม
รถอะไรนะครับผม
อะไรนะ
รถอะไรครับผม
ไซเบอร์สเตอร์ เอ็ม จี
ไม่เอาไปอะไรเอาไปทำอะไร
รถคนโสด
อ๋อเอาไว้
ไส้
รถรับสาว
ไซเบอร์สเตอร์
เจเวอร์เตอร์
เพราะตอนนี้ห่อนแห้ง ผิวเริ่มผิวละลายแล้วเนี่ย เพิ่มเท่าไหร่น่ะ
สามพันแล้ว
น้องเหลืองครับน้องเหลืองขอบคุณครับผม
ช่วยตั้งชื่อรถให้หน่อยนะครับ
ช่วยตั้งชื่อให้หน่อย
เห็นไหมฮะไปแล้ว
เขามีไฟด้วยนะ
ต้องเต้นใส่แล้วครับบอสครับ
มีไฟแล้ว
เต้นใส่แล้วอุ้ยมีทะเบียนมาแล้ว
เบิ้งเด็กก่อนสู แปด
เอาเออ
สวยอยู่ห้ามตกหลุมนะก็จะปอด เขาเอาลงเลยบอ ให้
ครับเอาลงเลยไหม
ให้เอาลงเลย
ตามขั้นตอน
คุณพี่
ถ้าอะไรดาเนียพี่รออยู่
เออ
มันดิบไฟ
ข้างหุ่นกระถาอยู่เนาะ
มันดิบไฟ โอ้ย
บอสครับครับลูก
ได้ พี่นุ่มนั่งอะไรอยู่บอกเขาไปได้อยู่บอก
เขาได้อยู่ครับกระโปรงได้ได้อยู่
ขั้นหน่อยเด้ นี่บักค่าทองเจ้าเจ๊
ว้ายก็ขาดเนาะ
แบบยี่สิบ
สวยมากเลยอ่ะ
ไหนยี่สิบหรอ
แม่
ไงเนาะ
แบบยี่สิบนิ้ว
ว่างอายุเอาสักคันลูก
ผมเที่ยวอยู่ครับ
เอาแบบได้ลูก
จักรยานสามล้อ
โอ้
ไปดูท่าไหนนะตี้
บอส
ห้าหกพันเก้าแล้ว
อ่าพี่น้องก็แล้วก็แชร์เร็วสิเปิดหลังค่ายเบิ้งเร็ว
เออ
สิบพันแล้ว
ก็เลยปิดไปได้เนาะฝนตก
แม่นบอก
ช่วงนี้แบบฝน
ช่วงนี้หนักฝนนะจ้าขอลอง ถือร่มเลยแม่คิงนะวันนี้ ใช้เพลงโตเกียวมิวสิกถือร่มให้
เขาเรียกอะไรนะบอสที่อยู่สนามที่ถือถือร่มเขาเรียกอะไรนะนิกกี้เหรอ
ไออะไรนะไอ
แคนดิดแคนดิด
ฉัน
แค
แคนดี
แคนดีเออ
แคนดี้เหรอโอ้ยไม่คิดไปแคนดี้แล้ววันนี้นะ
รุดไว้ให้เอาไว้แบบไปจ่ายตลาดเบาๆ
ของไม่นกเหรอ ของไม่นกใช่ไหม
แมวขี่ไม่มีเลย
เอาหาบอกแล้วมีแล้วบอสบอกบาปแล้วเด้อเราไปสอบมาแล้วจ้า
เอามีแล้วเหรอ แต่ขี่มอเตอร์ไซค์ยังผิดเล่นอยู่
เออเออเราลืม ตัวนี้ลูกชายเราลืมค่ะ
บอแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ยังผิดเล่นอยู่
เอา บอกแล้วมันชิ้นซื้อ
ว่าเหยียบไปชิ้นอ่ะ
ร้อนมากค่ะสวยมาก
รอที่หลี
สวยมากเลย
เอาถ่ายรูปเนี่ยถ้าถ่ายรูปตอนเพิ่นพัดเอาลงเนี่ย ถ่ายด่าเขาก่อนเดี๋ยวมา
ชายด่าง
ถ่ายมองเนี่ยเอาไปคุณแม่เออเอาถ่ายรูป
อ่ะเพราะเพราะ
เอาหอมมันแม่
หนึ่ง
เอาด่า
ไปยังไงหนึ่งสอง
เอาแบบแบบเอาหอมมันแม่เอาแบบ
หนึ่งสองสาม
งามบอ
ห้าม
โทโทลูก
สี yellow เหมือนกันเลย
แสงดอกเด้อ
ไม่เอาลงไปใช้โทรศัพท์ยานมันดับห่วงโทรศัพท์
โอ้โทรศัพท์มันฮอดโทรศัพท์มันระเบิดเด้อ
แม่ยิ้ม
โอเค เรียบร้อยไปจ้า
อะไร
แม่
พอรอ โอเคฮะเอาลงได้เลยฮะ
เงียบเงียง นี่นะครับ ป้ายทะเบียน แปดสองแปดเก้าครับผม แปดสองแปดเก้า มาแล้วมาแล้ว บ่จำไม่นะครับ มาแล้วเขา เขาเงี้ยนเขาสั้น ผลิตใช้ดาเขาปะนี่ มาครับผม แปดสองแปดเก้านะครับผม แปดสองแปดเก้าแปดสองแปดเก้าพี่น้อง
ยาวไปยาวไป
อย่าลืมอย่าลืมแปดสองแปดเก้า
ยาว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 ไปยาวไป
ได้ค่ะได้มาอีกค่ะ
ฝั่งนู้นเด้อ
เดินจะเดินเข้าไปได้
มันปิดไม่ได้เลยนะตี้ต้องเข้าไปอีกครับ
หมดแล้วมันจะเดินเข้าไปได้ยังไม่ยังไม่ได้ปิด
ฮะ
พอแล้วพอแล้วพี่เดี๋ยวพ่อจะสาธิตห้องจัดก่อน
อ๋อโอเค โอ้สาธิตช่องจันทร์
มองคือมองเนี่ยด้านมองนี่
แปดสองแปดเก้า
โอ้ยออกไปนี่
งวดนี้ละ
มันออกอะไรหรอ
เดี๋ยวมันเปิดสองหางแล้ว
เออเปิด
หนึ่งสองสาม
เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่
ไอ้นุ่มยี่หลังมึง ครับผม
ได้บอลสู
งวดนี้ละ
อ๋อนั่งได้ไหมนี่
แค่นังเบื้องนี้
เจอบอกไหนนี่เตี้ยก็บอกเขาแม่ โอ้ย
อันนี้แต่ที่ดูในคลิปก็คืออันนี้คือเป็นเหมือนสปอร์ตที่สวด
หรอ
ใช่ เหมือนสบู่
เจ้าเบิ้งคลิปความตีมาขึ้นนี่
ข่อยรักรักเบิ้งตอนนั้นข่อยเห็นรุ่นมันแหละเนาะเลยรักเบิ้ง
เอาให้เซลล์ไปมาแนะนำมาใหม่เอาถ่ายถ่ายรูปก่อน
พี่เซลไปไหนนะพี่เซลโอ้ถ่ายรูปถ่าย
รับของ
เดี๋ยว
รูปกระเช้า
ก่อน
ขอมอบช่อดอกไม้ก่อนค่ะบอสแป๊บนึง
ดอกไม้ บอสมอบช่อดอกไม้ก่อนครับ
ซื้อนี่ไม่ได้มาไม่ได้มาประตูซื้อ
นี่
ขอความเร็วไม่เกินห้าสิบ
เปิดประทุนเลย
ความเร็วไม่เกินห้าสิบ อันนี้คือการเปิด
นี่
นะครับส่วนเรื่องของโหมดการขี่นะครับบอสปรับ
น่ารักมากน้องกิ๊บมาก
บอสไม่ได้ที่นะครับบอสลองปรับ
ตอนที่เปิดตัวน่ารักเปิดรถอ่ะ
ดันเข้าหาตัวครับบอส ดันเข้าหาตัวดันดัน
มีรถขับแล้วนะ มีรถขับแล้วนะโอ๊ย
บอส มีคอมฟอร์ตแต่ว่า แต่ถ้าบอส อันนี้คือ
สีแดง
อ่าถูกต้องถ้าบอสจะปิดบอสปิดเหมือนเดิม
ต้องเรียนรู้
นะครับอันนี้คือระบบโหมดการขับขี่เรามีให้เลือกสี่โหมดส่วนอันนี้คือ Car Mode Car Mode คืออะไรครับ